New Honda Grom มินิไบค์รุ่นใหม่ล่าสุด เน้นความสนุกในการแต่งรถในสไตล์ที่หลากหลาย พร้อมด้วยฟังก์ชันล้ำสมัยครบครัน มาพร้อม เรือนไมล์แบบดิจิตอล Full แอล อี ดี Panel แสดงรายละเอียดครบถ้วน ด้วยไฟแจ้งเตือนการเปลี่ยนเกียร์ และไฟบอกตำแหน่งเกียร์ Ready to Mod Design ดีไซน์เฉพาะตัวกับจุดยึดพิเศษแบบ Bolt On and Washer เพื่อความง่ายในการแต่งหลากหลายสไตล์ด้วยตัวเอง Full แอล อี ดี Headlight ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โฉมใหม่ เติมความโฉบเฉี่ยวให้ทุกการขับขี่ New Engine with five Speed Gear เครื่องยนต์สมรรถนะสูงด้วยชุดเกียร์ ห้า สปีด เร่งได้สะใจยิ่งขึ้น แรงได้เต็มที่ยิ่งกว่า Slip on Muffle ท่อไอเสียแบบ Slip on น้ำหนักเบา ถอดแบบจาก Big Bike Style Naked เอ บี เอส with G Sensor ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ จะเต็มเรื่องความปลอดภัยด้วยระบบเบรกแบบอัจฉริยะ สามารถเข้ามาชมตัวจริงและเป็นเจ้าของได้แล้วที่ Honda สาธุเจริญยนต์พระรามสาม ฟรี Gift Voucher หนึ่งหมื่น บาท พร้อมโปรโมชั่นดีๆ อีกมากมาย เพราะใครๆก็ออกรถกับเรา New Honda Grom.
Mod It Yourself แต่งใหญ่ ใส่ให้สุด